สวัสดีครับ มาพบกับครูอาร์มอีกแล้วนะครับ ในชั่วโมงประวัติศาสตร์ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ ไปดูกันเลยว่าเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมีอะไรบ้าง เอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ สิ่งแรกก็คือธงชาติ ธงชาติของเราจะมีอยู่ทั้งหมด3สีนะครับ แต่ละสีก็ความหมายต่างกันออกไปนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงหมายถึงชาติ ชาติไทยของเรานะครับ สีขาวหมายถึงศาสนานะครับ สีน้ำเงินความหมายก็คือพระมหากษัตริย์นะครับ เอกลักษณ์ความเป็นไทยสิ่งที่สองนะครับ ก็คือเพลงชาติ นักเรียนร้องเพลงชาติกันได้หรือยังครับ ถ้ายังร้องเพลงชาติไม่ได้นะครับ ไปฝึกร้องเพลงชาติพร้อมกันเลย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน ร้องเพลงได้หรือเปล่า ถ้าร้องได้แล้วนะครับ วันนี้ครูอาร์มจะสั่งงานให้นักเรียนร้องเพลงชาติแล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาให้ครูอาร์มในไลน์ส่วนตัวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ บ๊ายบาย